สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ
ครับผม ก็เมย์มารายงานตัวนะครับ
หายไปทั้งวัน
เมื่อกี้ เมื่อกี้นอนพักนะครับหลังจากที่กลับมาจากอุดรธานี
ใช่ค่ะ
เขามีอาการเพลีย
เพิ่งฟื้นนะคะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่หมอเนี่ย อืม นัดให้ไปเก็บไข่นะคะ ในกระบวนการ icsi ที่เพื่อจะทำลูกนะคะ
ๆอืม ใช่
ซึ่งหมอก็นัดไป แปดโมงเช้าเนาะ ให้งดน้ำงดอาหารคืนก่อน ก็คือหลังเที่ยงคืนนะคะห้ามกินน้ำกินอาหารเนาะ
อืม
พอประมาณเก้าโมงนะคะ ก็เริ่มเข้าห้องปลอดเชื้อนะคะ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนชุด แล้วก็สวมหมวกเนาะ แต่เมย์ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามันเป็นห้องแบบสะอาดมาก เมย์ก็เลยแบบไม่ได้เอาเครื่องกล้องถ่ายรูปไป ทีนี้พอเข้าไปในห้องก็เย็นมากพี่เด่ง
อืม
หนูไม่เคยเข้าห้องแบบหัตถการทางการแพทย์ไง
เหรอ
คือแอร์มันจะเย็นเหมือนแบบตู้เย็นเลยอะ แล้วเราก็รู้สึก
เย็นไม่ให้เรารู้สึกเจ็บไหม
ไม่ มัน มันรู้สึกแบบยิ่งรู้สึกกลัวเข้าไปใหญ่ เพราะว่าไม่เคยเข้าห้องแบบนี้อะ
เย็นแบบเย็นเจี๊ยบประมาณ
เออเย็นจริง พอเข้า
อาจจะเพราะว่า
อืม
อุณหภูมิมันต้องเก็บแบบว่าเย็นใกล้ช่องฟรีซอ่ะ
เออ ประมาณนั้นมั้ง
อืม
ทีนี้นะคะ เขาก็ให้เมย์อ่ะขึ้นไปนอนบนเตียง บนเตียงนะคะ เขาก็ เขาก็เรียกว่าเออให้น้ำเกลือเนาะ
อืม
แบบว่าตรงแขน เอาเนี่ยยังไม่ได้เอาออกเลย
ก็
นี่นะคะ ให้ ให้ ให้ตรงแขน
เนี่ย อืม
คือกลับมาก็นอนแบบทุกอย่างไม่ได้เอาออกนะคะ ลืม
อืม
ให้ตรงแขนแล้วก็สักพักนึงเนี่ย เราก็บอกว่า เออ เราก็บอกพยาบาลว่า เนี่ยมีไม่เคยแบบว่ามีประสบการณ์เข้า เข้าห้องแบบนี้มาก่อนเลย
เป็นยาสลบใช่ไหม
ใช่ใช่ เพราะว่าแม้ตั้งแต่เมย์เข้าไปแล้วเมย์บนเตียงนะคะ คือเมย์หลับตาแล้วพยาบาลเขาก็บอกว่าเนี่ยคนไข้กลัวมากเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งก็มี หมอวิสัญญีนะคะ เดินเข้ามาแยกเลย เดินเข้ามาแล้วก็ถามแล้วว่าเราแพ้ยาอะไรไหม เราก็แจ้งว่าเราแพ้ยาอะไรนะคะ เสร็จปุ๊บ หมอเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวหมอจะให้ยายาทำให้เรานอนหลับนะคะ เอ่อ เข้าไปทาง น้ำเกลือ มันจะแสบๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย โอเคเมย์ก็ คือมันจะเป็นเตียงที่แบบมันมี มันมีเตียง
อืม
มันมีเตียงข้างๆให้เราแบบวางแขนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ใส่ ใส่ยาเข้าไป เมย์ก็รู้สึกแสบๆแสบๆ
อืม
สักพักนะไม่กี่วิอ่ะ เมย์ก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันวิ่งวิ่งวิ่งขึ้น ขึ้นสมองอ่ะ
อืม
เออ แล้วตอนนั้นอะก็รู้สึกว่า เอ๊ะ รู้สึกถึงกับ ถึง ถึงแบบว่ามันวิ่งขึ้นสมองอ่ะ คือกำลังคิดอยู่เลยว่า ถ้ามันรู้สึกปวดหัวหรืออะไรอะ คง คงจะบอกหมอ แค่คิดแค่นั้นนะคะ ไม่กี่วินาที คือภาพมันตัดไปเลย ไม่รู้ตัวว่าตัวเองหลับเลยนะคะ
อืม
จนมารู้สึกตัวอีกทีก็คืออยู่อีกห้องหนึ่งห้องพักฟื้น
อืม
แล้วก็ตื่นขึ้นมา
โอ้ก็คือมันเป็นการ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าประสบการณ์ในการเขาเรียกว่า อ่ายาสลบใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่คือยาสลบเวลาที่เราไปผ่าตัดไป อ่าผ่าตัดในห้องผ่าตัดที่นู่นที่นี่เนี่ยก็จะคงประมาณนี้เนาะ
ใช่ เพราะว่าเมย์กังวลมากเมย์ไม่เคยเหมือนกับว่าได้รับพวกเกี่ยวกับยาสลบมาก่อนเลยนะคะก็กังวลว่าเอ๊ะ มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยสรุปคือยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้คิดอะไรปุ๊บมันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดว่าจะกังวลอะไรเลย อืมก็คือคงเจ็บแค่ตอน
พอ อืม
ฉีดยา
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นก็คือนิดเดียว
ทีนี้พอตื่นมาใช่ไหมคะเมย์ก็เริ่มรู้สึก รู้สึกปวดตรงท้องน้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นที่ที่หมอเขาดูดไข่ออกไปใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ไม่ได้แค่รู้สึกปวดนะรู้สึกเจ็บด้วย
อืม
ก็เลยงอขาขึ้นแล้วทีเนี้ยพยาบาลเข้ามาพอดีก็เลยบอกว่ารู้สึกเจ็บมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเจ็บมากพยาบาลก็เลยไปเอาก็เลยไปถามหมอเนาะหมอก็บอกให้พยาบาลเนี่ย มาฉีด เขาเรียกว่าฉีดยาน่าจะยาแก้ปวดให้เพราะว่ามันรู้สึกดีขึ้นนะคะ
อืม
พอรู้สึกดีขึ้นเนี่ยก็เริ่มเริ่มเหมือนกันว่าเริ่มยืนเพราะพยาบาลอ่ะเขาจะเทสว่าเราอ่ะจะล้มไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่ตอนที่เมย์ยืนก็คือเมย์ไม่ได้มีอาการมึนหรือว่าอะไรเลยนะคะมีแค่อาการรู้สึกหน่วงท้อง
อืม
ปวดปวดท้อง ก็เลยเดินมาหาพี่เหน่ง
อ่า
ก็เลยเป็นขั้นตอนของวันนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ อะไรเสร็จแล้วอ่ะ ตั้งแต่กลับบ้านมาเลยเนาะ เมย์ก็รู้สึกดีนะคะ คือกินได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าพอพอมาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็รู้สึกว่า รู้สึกง่วง รู้สึกเพลียอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม คงเหมือนเราไปผ่าตัดมานั่นแหละบางทีอาจจะมีการเขาเรียกว่า เอ่อเจ็บช้ำเลือดเจ็บอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้มันต้องมีการพักผ่อนไงผมถึงตอนแรกเนี่ยกะว่าจะ
อืม
อยู่ที่อุดร ประมาณสองวันแต่ทีนี้เนี่ยคุณหมอเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวนัดวันที่หกเลยค่ะ
อืม
นัดวันที่หก
คุณหมอบอกว่าอาการเนี่ยของฮอร์โมนนะคะมันจะมันจะสูงสุดหลังจากที่หมอดูดไข่ไปประมาณวันที่สามเนาะซึ่งช่วงนั้นน่ะ น่าจะต้องแบบว่าเช็คอาการดูอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างอาการข้างเคียงเยอะไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าวันแรกหลังจากดูดอะคือเมย์รู้สึกว่ามันยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็เลยก็เลยบอกพี่หนิงว่ากลับบ้านดีกว่าเอาไว้ถ้าเกิดว่า มีอาการที่มันไม่ดีเมื่อไหร่ก็ค่อยไปหาหมออีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สรุปนะคะวันนี้ก็ตอนที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเมย์ก็เลยถามคุณหมอว่า คุณหมอคะดูดไข่ได้ทั้งหมดกี่ฟอง
อ่า
คุณหมอก็เลยบอกว่าเอ่อดูดไข่ได้เยอะมากเลยก็คืออยู่ที่สามสิบห้าฟอง
อืม
เมย์ก็เลยถามว่าแล้วไข่อะสุกคือมันต้องมันต้องเอาไข่สุกนะคะเพื่อที่จะไปดูขนาดเนาะก่อนที่จะมีการผสมเนี่ยเมย์ก็เลยถามว่าแล้วไข่สุกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ฟองหมอบอกน่าจะประมาณยี่สิบนะอะไรเงี้ยแสดงว่าอีกสิบกว่าฟองก็คือใช้ไม่ได้ในในระยะแรกเลยนะคะ
อืม อืม เป็นความรู้สำหรับ เอฟซี
อืม
นะผมคือขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนี่คือ ไม่ได้ แบบว่า ง่าย แล้วก็ไม่ได้ชัวร์นะครับผม เอฟ ซี
ใช
ดัง่นั้นสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือให้คนที่อยากจะทำเนี่ยก็ตระหนักไว้ก่อนว่า ในแต่ละขั้นตอนน่ะมันไม่ได้ง่าย แล้วก็ไม่ได้ชัวร์อย่างวันเนี้ยที่มีไข่สามสิบฟองสามสิบห้าใช่ไหมแต่ว่าสุกจริงๆน่ะอยู่ที่ยี่สิบฟอง
ใช่ใช่ ซึ่งแบบว่ามันจะลดลงกว่านั้นอีกครึ่งครึ่งอีก
ในแต่ละขั้นตอน
อีกหลายๆขั้นตอนนะคะก็ต้องมาลุ้นว่าจะเหลือตัวอ่อนกี่ตัวในหลังจากที่เราคัดโครโมโซมแล้วด้วย
ต่อไป อืม ขั้นตอนต่อไปคือ รออีกประมาณห้าวันครับผมก็จะรู้ว่า ตัวอ่อนที่เรา เอ่อเลี้ยงไปเนี่ย จะเหลือกี่ตัว
เหลือกี่เหลือกี่ตัว
เราถึงจะไปคัดโครโมโซม
ใช่
คัดโครโมโซมคือเหมือนกับตรวจครรภ์นั่นแหละ ตรวจเอ่อหาโรค
ตรวจความสมบูรณ์ของของเซลล์เด็กนะคะ
ความสมบูรณ์ อืม
เซลล์เนี่ยแหละว่ามีความปกติตรงคู่ไหนไหมคู่ดาวซินโดรมหรือเปล่า
อืม
แบบคู่ไหนไหมอะไรเงี้ยจะได้จะได้เหมือนคัดทิ้งก็คือไม่ผ่านที่จะเอาไปใส่ในในมดลูกของเราก็คือตรวจความผิดปกติของเด็กก่อนที่จะเอามาใส่มดลูกของเราเลย
ใช่ อืม อืม ใช่ใช่ก็คือยังไม่ชัวร์นะครับ
ใช่
ทำถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะผม
วันนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะคะว่า
ยังลุ้นอยู่
ว่าขนาดเนี่ยขนาดของไข่สุกที่จะเริ่มทำกระบวนการ อิกซี่ได้เนี่ย จะเหลือกี่ตุกี่กี่ใบเนาะ
อืม สำหรับ เอฟ ซี แล้วกันนะผมเป็นข้อมูลใครที่ติดตามเราก็จะได้ รู้กระบวนการไปด้วยกันว่า ทำยังไงบ้างเป็นความรู้
ค่ะ
เนาะ เราก็อยากให้ เอฟ ซี ที่บางคนเตรียมที่จะมีบุตรแล้วก็อยากทำอย่างนี้จะทำยังไง แล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็ เผื่อเหลือเผื่อใจไว้บ้าง
ค่ะ <laughs> ก็หลังจากที่ดูดไข่นะคะคุณหมอก็บอกแล้วว่าจะมีอาการอะไรบ้างอย่างคือหนึ่งก็คือจะมีอาการอ่อนเพลีย
ครับ
อ่าหลังจากวันที่สี่ที่ห้าก็คือจะดีขึ้นนะคะแล้วก็
อืม
จะมีอาการท้องอืด ท้องอืดตั้งแต่มีระดับที่เบาไปถึงแบบว่าระดับหนักอ่ะ
อืม
ก็คือหมอบอกว่าถ้าเป็นระดับที่ว่าต้องไปหาหมอก็คือมันจะมีอาการหนึ่งคือหายใจได้ไม่เต็มปอด
เพราะว่าน้ำ
เพราะว่าน้ำน้ำเนี่ยมันอาจจะเยอะเนาะข้างในร่างกายเราที่เกิดจากการกระตุ้นไข่นะคะ
น้ำเยอะ
ถ้าเริ่มมีสัญญาณว่าหายใจได้ไม่เต็มปอดก็คือให้ไปหาหมอ
อืม
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้วันนี้ก็เลยหายไปเลยนะคะเป็นประสบการณ์
ครับ
วางยาสลบ ครั้งแรกของเมย์เลยนะว่าแบบเป็นยังไงมันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่น่ากลัวเพราะไม่มีเวลาให้กลัวเลย
เฮ้ยมันมันมันอ่ะมัน ภาพเนี่ยคือกำลังคิดอยู่ภาพอีกทีหนึ่งที่เราจำได้คือ
มันตัดปุ๊บไปเลย
ตอนเราตื่นแล้ว อืม
อืม คือช่วงนั้น โอเค โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตอาการของน้องเมย์หลังจากที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเมื่อกี้
ค่ะ
ก็เล่าสู่กันฟังนะครับผม เอฟ ซี
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวิทยาทาน ให้กับ เอฟ ซี ได้ได้ฟัง เผื่อบุญกุศลครั้งนี้ก็จะหนุนนำ
อืม
<laughs> เราได้มี
<laughs>
บุตร ไม่ครั้งนี้ไม่ได้ก็ <coughs> เตรียมตัวก็รอต่อไปแล้วก็อีกสัก หกเดือนหรือว่าปีหนึ่งก็ค่อยว่ากัน
ถ้าครั้งนี้ตรวจแล้วไม่ได้คือหลังจากตรวจโครโมโซมแล้วไม่ไม่ผ่านเลยสักตัวนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ไปบำรุงร่างกายหกเดือนก่อน
อืม
ค่อยมาใหม่
อืม ก็ถ้าไม่ผ่านรอบนี้อีกหกเดือนก็ค่อยว่ากันใหม่
ใช่
นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีครับ
ค่ะ